สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูพลอยในกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ ในวันนี้นะคะครูพลอยมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาชวนเด็กๆทำด้วยค่ะ วันนี้ครูพลอยจะชวนเด็กๆประดิษฐ์ดอกมะลินั่นเองค่ะ ประดิษฐ์ดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ค่ะ เป็นวัสดุที่เด็กหาได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ 1. กระดาษทิชชู่ 2. ลวดจะเป็นลวดธรรมดาหรือลวดสีก็ได้นะคะ 3. กระดาษสีสำหรับตัดเป็นใบค่ะ และสุดท้ายคือกระดาษสีเหมือนกันค่ะสำหรับตัดเป็นที่พันกิ่ง กระดาษสีต้องเป็นสีเขียวนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถหาวัสดุอุปกรณ์ได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาเลย
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ครูพลอยได้ตัดใบไม้ไว้แล้ว และตัดกระดาษสีเป็นเส้นสำหรับพันก้านค่ะ ครูพลอยจะใช้เป็นลวดสีเด็กๆสามารถใช้เป็นลวดอย่างอื่นได้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เด็กๆค่อยๆดึงกระดาษทิชชู่ออกมานะคะ ดึงให้ครบ3แผ่นเลยค่ะ เมื่อเราดึงครบทั้ง3แผ่นแล้วนะคะ ให้นำทั้ง3แผ่นมาวางทับกันแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราพับกระดาษครึ่งหนึ่งแบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้กรรไกรในการตัดนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้นะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของมีคม ซึ่งอันตรายเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้ว ครูพลอยก็จะพับกระดาษทิชชู่ขึ้นลงสลับกันไปมาแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าครูพลอยพับไปรูปแบบใด พับขึ้น พับลง พับขึ้น พับลงค่ะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ ครูพลอยจะนำลวดสีที่เตรียมไว้มาพันระหว่างกึ่งกลางค่ะ เพื่อยึดดอกของเขานั่นเอง แล้วพันเก็บก้านลวดด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้คลี่กระดาษทิชชู่ออกมาค่ะ เพื่อที่เราจะดึงกลีบเขาขึ้นมา ให้ดึงกระดาษทิชชู่ขึ้นมาทีละชั้นนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถทำกลีบได้นั่นเองค่ะ ค่อยๆดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึงให้เบามือนะคะ ระวังกระดาษทิชชู่ขาดด้วยนะคะเด็กๆ ค่อยๆดึงเลยค่ะ ดึงอย่างตั้งใจนะคะ เมื่อเราดึงกระดาษทิชชู่จนเสร็จแล้ว ให้เราจัดทรงดอกให้สวยงามค่ะ ให้เขาเป็นพุ่มที่สวยงามเลย ค่อยๆดึง เมื่อดึงเสร็จแล้วเด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามีกระดาษทิชชู่ที่เป็นส่วนเกิน ให้ใช้กรรไกรในการตัดนะคะ ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยดูแลอีกเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นครูพอจะนำใบไม้ที่เตรียมไว้มาติดลงกับก้านเลยค่ะ และนำกระดาษสีเขียวที่เป็นเส้นมาพันก้านให้เรียบร้อยเลยค่ะ พัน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 ไปเลยค่ะ พันจนกว่าจะแน่นเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเกิดกระดาษเส้นสีเขียวยาวจนเกินไป ก็ใช้กรรไกรตัดออกค่ะ ได้แล้วค่ะ ครูพลอยใช้กรรไกรตัดออกแล้วและพันจนแน่น และหลังจากนั้นครูพลอยก็จะใช้กาวติดลงไปกับก้านเพื่อความแข็งแรงอีกหนึ่งครั้งค่ะ เห็นไหมคะ ดอกมะลิของครูพลอยเสร็จแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำด้วยได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ของครูพลอย
เสร็จแล้วค่ะ ดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ของครูพลอย เด็กๆสามารถหาวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆภายในบ้าน และแอบชวนคุณพ่อนะคะ มาร่วมประดิษฐ์ดอกมะลิให้คุณแม่กันค่ะ อย่าให้คุณแม่รู้นะคะ แอบชวนคุณพ่อมาประดิษฐ์ แล้วนำมอบให้คุณแม่ในวันแม่วันที่ 12 สิงหาคมนี้นะคะ เด็กๆคะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายเด็กๆอย่าลืมทำนะคะสำหรับวันนี้ครูพลอยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ